ชาติบ้านเรานะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ก่อนที่จะ เข้า กับหมอพราหมณ์นะครับ หรือหมอโสดบ้านเฮาเอิ้นหมอสูขวัญนะครับ ตอนนี้พิธีต่างๆก็ยังไม่ เสร็จสิ้นนะครับยังไม่จบนะครับ ก็เหลือ อ้าวโอ้ยโตดีพี่ตาแสบเถอะ เอาจิตน้ำเนยไปอย่างเดียวดิโอ้สดจะค่ำเนี่ย เออ
คือบ่มีคนหับหับเอา
ข้าพเจ้า ได้งานยามใด ให้ได้เรื่องงามยามดี วันเสาร์ใจสี วดีลาโภนโมทายะ โสภควา ข้าพเจ้า จะแต่งงานยามใด ให้ได้เรื่องงามยามดี
เดี๋ยวล้มนะลูก
วันเสาร์ชัยศรี วดีลาโภนโมทายะ โสภควา ข้าพเจ้า จะแต่งงานยามใด ให้ได้เรื่องงามยามดี วันเสาร์ชัยศรี วดีลาโภนโมทายะ ไหนมีมีคนจูงไหม เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
เริ่ม ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เข้ามาถึงบริเวณงานแล้วก็เรียนเชิญนั่ง โต๊ะที่ทางเจ้าภาพเตรียมไว้เลยนะครับนั่งเลย ส่วนแม่ครัวนะครับแม่ครัว เสิร์ฟอาหารได้เลยโต๊ะไหนที่นั่งเต็มแล้วก็ ดูดูด้วยครับดูช่วยกัน ลูกหลานพี่น้องของเรา ก็ดูตอนนี้กระบวนก็ กำลัง เข้าพิธีการที่เรียบร้อยคุณพ่ออินชูจอหอ นะครับ ท่านก็พาลูกพาหลานทำพิธี ให้เป็นสิริมงคลระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับก็ก็ต้องรออีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้มีเกียรติ เอาแขกทางทางเจ้าภาพเรานะครับ ที่ใส่เสื้อสีฟ้าๆนะก็ก็ขอดูโต๊ะเลย เตรียมอาหารให้ ท่านผู้มีเกียรติที่มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้ ในเมื่อท่านนั่งโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยก็ทำดูดูอาหารได้เลย
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคอนเสิร์ต ในช่วงกลางวัน
ครับตอนนี้กระบวนแห่ก็มาถึง บ้านเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยขันหมากนะครับ ก็จะได้เตรียมการทำพิธี บาสีสู่ขวัญ ให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวของเรา นะครับ ส่วนท่านผู้มีเกียรติก็เชิญนั่งเลยนะครับนั่งโต๊ะ
ใครที่อยู่ใกล้
ตามอัธยาศัย
ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้เลยนะครับ
อ่ะตอนนี้ เช่นนั่งก่อนนะพ่อ ตอนนี้ก็ ทางเจ้าสาวก็ มาจูงเอาแขนเจ้าบ่าวไป เขาพักขวัญเป็นที่เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องมาฮอดกะ นั่งตามตามโต๊ะอาหารก็ได้ครับพี่น้อง กลัวพิธีสีเสร็จกับคงจะนานนะครับ <laughs> นั่งนั่งเลยครับนั่งเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ นั่งตามมัธยาศัยเลยคุณพ่อคุณแม่
มันก็น่าจะเป็นช่วงของพิธีบายศรีสู่ขวัญ